พว. Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป. 5 เทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ
5. เกมการแก้ปัญหา การฝึกการแก้ปัญหาด้วยเกมเป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ใช้ฝึกการคิดอย่างเป็นระบบได้เป็นอย่างดี แต่เรายังไม่ต้องแก้ปัญหาจริง เพียงฝึกจากเกมที่มีอยู่ ซึ่งมีทั้งเกมในลักษณะของสื่อต่างๆ หรือเกมคอมพิวเตอร์ เกมซูโดกุ เป็นเกมการแก้ปัญหาเกี่ยวกับตัวเลข โดยผู้เล่นจะต้องเติมตัวเลขลงไปในตารางที่กำหนด ซึ่งมีตัวเลขที่เขียนไว้เบื้องต้นแล้ว เช่น ตารางแบบ 4x4 จะเป็นตารางสี่เหลี่ยมแบ่งเป็นแนวนอน 4 ช่อง และแนวตั้ง 4 ช่อง โดยต้องเติมตัวเลข 1-4 ลงไปในแนวนอน ทุกแถว และแนวตั้งทุกแถว โดยต้องมีตัวเลข 1-4 ไม่ซ้ำกัน เช่น นอกจากตารางแบบ 4x4 ยังมีแบบตาราง 6x6 9x9 25x25 ดังตัวอย่าง เกมซูโดกุได้รับความนิยมสูงสุดมาโดยตลอด เป้าหมายของการเล่นเกมนี้ คือ การเติมตัวเลขลงในตารางให้ครบ โดยทุกแถวในแนวนอนและแนวตั้งต้องมีตัวเลขไม่ซ้ำกัน ซึ่งเกมซูโดกุช่วยฝึกสมองและการแก้ปัญหาได้เป็นอย่างดี